ตอบนะครับ ถ้าติดแท็กอย่างแรกนะครับ เราหนึ่งแท็กตอบเลยยังออกได้ และสองแท็กล่ะ ออกได้และสามล่ะ ก็ออกได้ แต่ถ้าเกินสี่ปุ๊บ ผมตอบนะครับ ติดแท็กนะครับ ถ้าติดแค่หนึ่งแท็กตอบเลย ยังออกได้อยู่นะครับ ยินดีด้วย แล้ว2ถึง3แท็กล่ะ ยังออกได้อยู่ไหมนะครับ ที่ผมเคยทำมานะครับ2ถึง3แท็กยังพอออกได้อยู่ แล้วแท็กที่ 4 ล่ะ คนถามเยอะมากคำตอบคืออะไร ถ้าสำหรับผมนะครับ แท็ก 4 ปุ๊บ 5 ปุ๊บ 6 7 ปุ๊บ เริ่มยากแต่ต้องคุยกันลึกๆนะครับว่าทำไงดีถึงออกได้และ 4 5 6 7 เกิดขึ้นเพราะอะไร มีคำตอบให้นะครับ ถ้าเราคุยกันเบื้องต้น เราไม่รู้ เราต้องคุยลึกว่าทำไงถึงออกได้นะครับ 4 5 6 7 ตอบเลย ออกเริ่มยากแล้ว ถ้าเราติดนะครับแท็ก 4 แท็ก 5 แท็ก 6 แท็ก 7 นะครับ แนะนำเราพักและเราหาอะไรก็ได้นะครับ ที่ผ่อน 1 ผ่อนดี 2 ผ่อนตรง 3 ผ่อนเกินปีเพื่ออะไร สร้างเครดิตอีกรอบนะครับ และเครดิตเราจะดี ถ้าดีปุ๊บออกอะไรก็ออกได้